เจ้าที่ครับธรณีเจ้าทางนะครับ รับเจ้าวัดเจ้าวาครับเจ้านามเจ้าท่า รับเจ้าป่าเจ้าเขานะครับรับจงช่วยกันปกปักรักษากับคุ้มครองผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้ด้วยเถิดนะครับ รับสิ่งใดดีครับขอจงช่วยกันดูแลรักษา รับสิ่งใดไม่ดีครับขอจงช่วยกันปัดเป่าออกไป รับและช่วยคุ้มครองกับบรรดาเป็นผู้ชมที่อยู่ภายในสนามแห่งนี้ รับให้มีแต่ความสุขกับความบันเทิงด้วยเถิดนะครับ รับสา
ใช่ ใช่ ว่าจะเรียนพี่ฮึบชายขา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 หัว เสียววันว่าไงหมอพี่ฮึบว่าไง มาดึงมาดึงมาแย่หน่อย โอ้ยโอ้โหอะไรหมอเป็นไรโอ้โหมันเลื่อนมันเลื่อน มาพี่ ทางเดียวหน่อยซ้ายทีขวาทีระมัดระวังพี่ฟังเสียงดึงมา เอาดีเอานิ่งเอาตื่นเอาตื่น ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้แย่เชื่อขาหมอขาระมัดระวังควันมันนำเน่ โอ้ย ไม่ตะกัวท่านผู้ชมไม่ตะกัว มาอีกครั้งเน่เอาแต่ขาคอขาขากันเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแย่เน่ระมัดระวังไปโอ้ยฮึบนี่ฮึบฮึบนี่เพียงพีพีพี โอ้ยโอ้เรียบร้อยฮะ
รับมาชมสำหรับฉากแรกช่วงนี้วันนี้ว่ามาชมกับ Crocodile show ครับจระเข้สวัสดีวันนี้
เขาจะสวัสดีแบบไหนครับหมอ
ผมจะให้จระเข้สวัสดีครับโดยการใช้มือ5 นิ้วยัดเข้าปากจระเข้
ยัดเข้าไปปากจระเข้นะครับ
และจระเข้ครับเสียงดังเปี้ยง
โอ้ยงามเสียงดังเปี้ยงแต่มือขาดปัด โอ้ออกทันท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามือขาดปัดไว้ขาดปัดแล้วก็เตรียมตัวก็ไปขายลอตเตอรี่กับเขานะ รับเงินดีกับงานสบายว่ากันท่านผู้ชมเรียบร้อยบอลตัวไหนวันนี้ตัวไหน
ตัวนี้
เอาตัวนี้อ้าวมากันลากกันมาตัวนี้เป็นพี่ใหญ่วันนี้อ้าวลากกันมาไหวหรือเปล่าหมอมีแรงมีแรงงานใช้หมดนั่นลากขึ้นมาแรงๆเชื่อฮึบทีเดียวแรงไม่ได้หมดเชื่อฮึบตีกันมาไหวบึดจับบึดบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึดอันเด็กขึ้นคอมขึ้นคอมตอนเด็กอันเด็กขึ้นคอมขึ้นคอมตอนเด็ก มา ลากมาฮึบฮึบ นี่นี่อ่ะจะม้วนหางอะไรกันเรียบร้อยกันแล้วก็ จัดระเบียบเรียบร้อยวันนี้ อ้าวหมอวันนี้ จระเข้ตัวนี้มีชื่อไหมจ๊ะ
มีครับ
มีนะครับท่านผู้ชมนะครับชื่ออะไรครับหมอ
มิสเตอร์มงคล
มิสเตอร์มงคลท่านผู้ชมอายุกี่ปีแล้ววันนี้
อายุ5 ปีแล้ว
อายุ5 ปีนะ5 ขวบท่านผู้ชมวันนี้นี่ครับวันนี้จระเข้5 ขวบท่านผู้ชมนะครับ
ไอ้สมัยก่อน
เอาว่าไง อาปากโอ้ยอาปากสักก่อนวันนี้ วันนี้ก็ฝนเคี้ยวฝนไปแล้ววันนี้ ให้ระมัดระวังหมอวันนี้ ฝนเคี้ยวฝนไปแล้วหาระมัดระวังวันนี้ใหญ่พลาดได้วันนี้นะครับเป็นจระเข้ใหม่ทั้งทุกตัวท่านผู้ชมวันนี้แต่ละปีเราจะนำจระเข้ใหม่ขึ้นมาฝึกหัดทุกปีท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยชม บอกให้จระเข้บอกจระเข้สวัสดีพระอะไรหมอทำอะไร
ดูฟันครับ
ดูฟันจระเข้โอ้ยทำอะไรไปเล่นกันจะฟันจระเข้มีกี่ซี่หมอ
66ซี่ครับผม
66ซี่ท่านผู้ชมโอ้ยอย่าไปเล่นพี่เลยนะครับวันนี้เกิดงับโป้ลงไปมีหวังขาดพัดทันทีนะวันนี้อ้าวเรียบร้อยวันนี้ครับข้อคนไดเซครับจระเข้สวัสดีพร้อมแล้วชม
สวัสดีเสียงดังครับบ๊อก
ขาดยังหมอ เหมือนเดิมท่านผู้ชมขอเสียงปรบมือครับเชื่อตัวนี้เขายังชั่ววันนี้อันลากขึ้นมาน้ำหนักน้อยอันลากขึ้นมา นี่ขึ้นมาม้วนหางหน่อยสิลูกม้วนหางหน่อยเจ้ากรูนะครับอ้าวหมอเจ้าตัวนี้มีชื่อไหมจ๊ะ
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องบัวผัน
น้องบัวผันเหมือนกันท่านผู้ชมนะ อายุกี่ปีแล้วหมอ
อายุ 5 ปีเหมือนกันครับ
อายุ5 ปีเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับแต่เป็นเพศผู้เพศเมียท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยโตต่างกันท่านผู้ชมนะครับความโตต่างกันท่านผู้ชมนะครับ หมอครับลากขึ้นมาวันนี้ลากขึ้นมาวันนี้ลากน้องบัวผันขึ้นมาวันนี้ มาวันนี้จัดระเบียบเรียบร้อยวันนี้จัดระเบียบเดียวนี้นะครับ วันนี้ตบแข้งตบไข่ไม่ใช่ก็ตบแข้งตบไหล่หุ้ยไปตบแข้งตบไข่เขาเลยจ้า นะครับจัดระเบียบเดียวนี้เอาให้นิ่งเอาให้นิ่งซะก่อนวันนี้อ่ะ ว่าไงหมอกับขาหน้าจะไม่เรียบร้อยขาหน้าจะไม่เรียบร้อยด้านซ้ายว่าไงจัดระเบียบหน่อย อึ๊บนี่ด้านขวาอึ๊บ ติงหนิงติงนิ่งติงหนิงติงนิ่งติงหนิงติงนิ่งติงหนิง นะครับเป็นการจัดระเบียบของน้องจระเข้ท่านผู้ชมฝนเขี้ยวฝนพันเรียบร้อยวันนี้ฝนเขี้ยวฝนพันเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับใหญ่พลาดนะจ๊ะ เล่นกับฟันจระเข้วันนี้ถ้าเกิดพลาดแล้วก็มีหวังพลาดเลยครับวันนี้นะครับ รับมาชมกันต่อกับรายการนี้เป็นรายการครับวันนี้ เมาถูเมานะครับ จูบปากจระเข้ท่านผู้ชมนะครับ ครับเอาให้นิ่งซะก่อนวันนี้เอาให้นิ่งซะก่อนวันนี้ ระมัดระวังเป็นจระเข้ใหม่นะครับวันนี้ไม่ใช่น้องบัวลอยระมัดระวังนะครับอ้าวเรียบร้อยพร้อมแล้ว อ้าวพร้อมแล้วจูบ นี่ bye bye ครับ bye bye ติงหนิงติงนิ่งติงหนิงอนงนั่งหลับมาโดล่าถอดไข่ถอดกระถอดบอไดไฟไหมน้ำมันหมู เอาหมอโชว์สเต็ปนะ เฮ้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  เอาอะไรหมอทำไมออกเร็ววันนี้
โอ้เสียบหลายครับ
โอ้แซ่บหลายครับรสชาติการจูบปากก็ขอเสียงปรบมือสักท่านผู้ชมที่ขอเสียงปรบมือสักครั้งวันนี้โอ้บอกว่าแซ่บหลายท่านผู้ชมนะ งามพอสมควรท่านผู้ชมวันนี้นะครับแต่ก็แอบแฝงกันด้วยความหวาดเสียวและตื่นเต้นที่กันสำหรับรายการนี้มาชมกันต่อวันนี้ครับบางท่านบางคนก็เกิดมาทั้งทีก็ไม่เคยลิ้นจระเข้ซักทีท่านผู้ชมวันนี้นะครับว่าลิ้นจระเข้มันจะเป็นแบบแล้วก็จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าไอ้ลิ้นจระเข้มันจะมีสองแฉกก็เหมือนกับลิ้นในตัวเงินตัวทองกันหรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ขึ้นมาครั้งน้องบัวพันธุ์วันนี้จัดระเบียบดีหมอวันนี้จัดระเบียบดีวันนี้ใหญ่พลาดนะจ๊ะวันนี้นะครับ
เอาให้นิ่งสักก่อนวันนี้เอาให้นิ่งสักก่อนวันนี้นะครับ เล่นกับจระเข้ถ้าเกิดพลาดแล้วก็มีหวังพลาดเลยท่านผู้ชมไม่มีโอกาสแก้ตัวเป็นครั้งที่สองนะจ๊ะหมอจ๋าวัน <laughs> ใหญ่พลาดครับวันนี้โรงพยาบาลโรงพยาบาลยิ่งอยู่ไกลครับอยู่ใกล้แต่โรงพยาบาล ครับเอาให้นิ่งหมอเอาให้นิ่งสักก่อนวันนี้เอาให้นิ่งสักก่อนวันนี้ฝนเขี้ยวฝนพันนี้วันนี้ก็ฝนเขี้ยวฝนพันเรียบร้อยนะจ๊ะหมอจ๋านะจ๊ะ มาชมกันต่อครับรายการนี้ก็เป็นรายการนะครับ เพราะจระเข้เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยมีความจำท่านผู้ชมนะครับ เล่นได้ก็ไม่จำท่านผู้ชมแล้วครับ ต้องอาศัยความว่องไวของหมอจระเข้วันนี้ต้องมีทักษะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าพลาดมาก็อย่างเดียวก็ลงพยาบาลอย่างเดียวนะอู้ลงพยาบาลนะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยยังหมอพร้อมแล้วไปชมกันต่อครับหนึ่งลิ้นจะพร้อมแล้ว one two คอ เดี๋ยว one two คอมันเสียตังค์ลืมไปเอา one two ทีดีกว่าวะครับ อ่ะเรียบร้อย one two three นี่ เห็นไหมครับลิ้นจระเข้ขอเสียงปรบมือหน่อยหาหมอ นี่ครับวันนี้ดึงขึ้นมาแล้วหมอทำไมวันนี้มองไปลิ้นจระเข้ทำไมเป็นยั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 นงั้นล่ะครับ
ใช้งานบ่อย
ใช้งานบ่อยอุ้ยมันจะไปใช้ทำอะไรได้วันนี้ใช้ทำอะไรครับหมอ
ขอเบอร์กระเทย
โอ้ขอเบอร์กระเทย <laughs> ขอให้ใคร
ไอ้เจ้าเนี่ย
ว้ายแล้วได้เบอร์มาไหมจ๊ะ
ได้ครับ
เบอร์อะไร
08แล้ว
ว้ายเบอร์แล้วก็08เล่า285ก็345ผมเมาทั้งเบอร์ท่านผู้ชม อ่ะชู ครับขอเสียงปรบมือสักวันนี้ขอว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยมีความจำท่านผู้ชมนะครับ ระมัดระวังกันระมัดระวังนะครับวันนี้นะครับ เอาให้นิ่งเอาให้มั่นใจครับฝนเขี้ยวฝนพันเรียบร้อยครับหมอครับวันนี้ฝนเขี้ยวฝนพันเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเอาให้นิ่งซะก่อนวันนี้ นิ่งหรือยังหมอ พร้อมกันหรือยัง แล้วก็อย่าติงคิงแล้วก็อย่าติงคิงนะว่าเรียบร้อยเปิดก็เปิดแล้วคอจะเปิด นี่ เห็นไหมครับโกนโจงโป่งท่านผู้ชมพอเสร็จแล้วหมอพร้อมแล้วยัดครับ นี่ ครับขอเสียงปรบ อ้าวอะไรหมอยังไม่ทันเลยวันนี้โอ้โหอะไรครับวันนี้
ตกใจ
อุตกกระจายโอ้ย ธรรมดาท่านผู้ชมเป็นจระเข้มันก็ตกกระจายธรรมดาวันนี้ อย่าหมอจะตกกระจายแต่หมอกับผมก็ตกกระจายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าชุดเก่าของเราชุดปีกายนี้ท่านผู้ชมที่มาแสดงปีกายนี้ก็ตอนนี้ไปประจำที่สวนน้ำนะครับ ในอำเภอหัวหินกันแล้วท่านผู้ชมนะครับ อาจจะได้ไปเที่ยวหัวหินอาจจะรู้จักท่านผู้ชมแล้วก็หัวหินบีชท่านผู้ชมนะครับหัวหินทิ้งท่านผู้ชมนะครับสวนน้ำการแสดงครบครันท่านผู้ชมมีทั้งช้างทั้งจระเข้นะครับ การแสดงโชว์สัตว์ต่างๆท่านผู้ชมก็ไปชมกันได้ที่อำเภอหัวหินท่านผู้ชมนะครับ เรียบร้อยเปิดครับหมอเปิดนี่เสร็จแล้วยัด
นี่ ครับขอเสียงปรบมือหน่อย นี่หมอสุดหรือยัง ยัดเข้าไปอีก นี่สุดหรือยัง ยัดเข้าไปอีก นี่เจออะไร
เจอแล้วครับ
เจออะไร
ลำไส้กับลูกกระเดือก
โอ้โหลำไส้กับลูกเลยยัดเข้าไปอีก นี่เจออะไร
เจอแล้วครับ
เจออะไร
ตับกับหัวใจ
เจอตับกับหัวใจโอ้ยหมอระมัดระวังระมัดระวังหมอ โอ้โหแจ้งไปเลยท่านผู้ชมวันนี้ รับชมกันแบบใกล้ชิดติดขอบบ่อกันเลยนะครับ ก็สำหรับฉากต่อไปชุดต่อไปวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ รับจัดชมกันต่อวันนี้จัดชมกันต่อก็เป็นรายการในชุด
เอาศีรษะเข้าปาก
เอาศีรษะกับยัดเข้าในดากจระเข้นะครับ ฮะ
เข้าปาก
บอกให้พูดดังๆโอ้ย ยัดดากจระเข้ท่านผู้ชม ถือว่าเป็นจระเข้มาวันนี้เอาให้โยมมีเท่าไหร่งานมาใช้หมดวันนี้นะครับ ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลสยามว่างั้น <laughs> เรียบร้อยหมอพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้ว มาโชว์ต่อยัดเข้าหัวเข้าปากเป็นจระเข้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วยัดเข้าไปหนึ่งสองอึ๊บ อะไรอีก
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยวอะไรอีก
ขาดนะ
ขาดอะไร ขาดเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือหน่อย ขาดเสียงปรบมือท่านผู้ชมโอ้ย หมอเราก็เป็นคนขี้เล่นท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ บางวันบางคืนก็เห็นนั่งเล่นขี้ท่านผู้ชม ไม่ใช่ <laughs> การเล่นขี้จระเข้เนี่ย วันนี้ก็ชมกันต่อกับรายการนี้เป็นการที่หวาดเสียวครับตื่นเต้นรายการนี้เป็นการที่เสี่ยงต่ออันตรายท่านผู้ชมรายการนี้ รับจอนศีรษะเข้าในปากจระเข้วันนี้จัดกันแบบฉากต่อฉากก็ชนฉากไปเลยท่านผู้ชมนะครับ จัดกันแบบรวดเดียวกันไปเลยท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวคุณน้องจะง่วงนอนสักท่านผู้ชมพร้อมยัง เอาให้นิ่งเอาให้มั่นใจนะครับวันนี้ จระเข้ใหม่นะจ๊ะ เรียบร้อยพร้อมแล้วเอายัด นี่ ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับนี่สวยงามนี่ครับ bye bye action ครับนี่ ระมัดระวังมองงามโป๊ะโป๊ะ ยัดเข้าไปอีก ยัดเข้าไปอีก นี่ ขาดหมอขาดยัดสุดหรือยังอะไร อะไร โอ้โหเอ็นสะบัดปันปันเป็นไงหมอ อ้าว มาตัวนี้หมอ มานำขึ้นมาอีกครั้งนำขึ้นมาอีกครั้งวันนี้มา รายการนี้เป็นรายการในช่วงอะไรครับหมอ รายการนี้เป็นรายการในชุด
นั่งบนหลัง
นั่งบนหลังจระเข้มาเดี๋ยวน้องดูเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก่อนน้องอยู่ที่มุมก่อนอยู่ที่มุมก่อนอย่าเพิ่งนะครับวันนี้อย่าเพิ่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้หมอช่วยทำให้ดูสักก่อนวันนี้ต้องมีการทำให้ดูสักก่อนวันนี้นะครับถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาน้องตัวใครตัวมันนะจ๊ะน้องจ๋าต้องฟังผมด้วยครับฟังผมด้วยวันนี้น้องฟังผมด้วยนะครับวันนี้นะครับ น้องอยู่ที่มุมอยู่ที่มุมไม่ อะไรมาอยู่ตรงนี้โอ้ยชอบตูท่านผู้ชมนะว่าชอบด้านหลังนะ ปวดเปี้ยนจะแถวปากเอาดีว่างั้นนะโว้ยน้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูพี่เขาก่อนดูพี่เขาก่อนดูเฉยน้องดูเฉยวันนี้นะครับน้องดูเฉยวันนี้เดี๋ยวพี่หมอจะทำให้ดูก่อนวันนี้นะครับวิธีการนั่งหลังจระเข้ที่ถูกต้อง <laughs> นั่งแบบนั้นนั่งอย่างไรท่านผู้ชมวันนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องเอาให้นิ่งซะก่อนต้องเอาให้นิ่งซะก่อนวันนี้ต้องเอาให้นิ่งซะก่อนนะครับวันนี้ครับอย่าระมัดระวังนะครับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดพลาดไปก่อนแลนย่างเดียวนะครับมือเนี่ย <laughs> อ่ะเรียบร้อยหมอ ดูไว้นะครับวันนี้เบิ้งไว้ได้ละเอาสิอ่ะพร้อมแล้วหมอก้าวขาไป นี่ เรียบร้อยอ่ะเฮ้ยจ้าเดี๋ยวอุ้ย ทำอะไรหมอ จะทำอะไร จะนั่งบนหลังโอ้ผมเย็นแล้วโอ้ยผมก็ตกใจหมดนี่ว่าจะทำอะไรพร้อมอย่างหนึ่งสองสามฮึบ นี่แบบนี้ก็ bye bye ครับนี่สวยงามมา ตาน้องมาทีมาตาน้องมาทีมาน้องไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ไม่ต้องกลัว รับรองเขาไม่ต้องกลัวรายการนี้นะครับรับรองก็โด่งดังทั่วเมืองท่านชมรายการนี้รับรองก็ออก YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะ คุณพี่ทำการถ่ายรูปออก YouTube ให้นะครับวันนี้นะ ก้าวขาเรียบร้อยเดียวอย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆนั่งเอาให้สนิทเอาให้สนิทเอาให้สนิท นี่เอาละครับวันนี้แพทย์เปเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมไปไปเดียวอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกนั่งไปก่อนนั่งลงไปก่อนน้องนั่งลงไปก่อนนั่งลงไปก่อนนั่งลงไปก่อนไม่ต้องกลัว ตามใจสบาย bye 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 ยาวอย่าเพิ่งลุกผมบอกอย่าเพิ่งลุกครับวันนี้น้องยกมือซ้ายขึ้นยกมือซ้ายขึ้น ยกมือซ้ายขึ้น แล้วก็จับไปที่ปากจระเข้น้องจับไปที่ปากจระเข้เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกไม่มีอันตรายเขาบอกว่ามีอันตรายจับที่ปากจระเข้น้องจับที่ปากจระเข้จับไว้จับไว้ นี่จับเสร็จแล้วน้องจับไว้จับไว้เอาไม่ต้องกลัวฮึบกัดกัดกัดน้องมาตายอย่างนี้ จับไว้ นี่จับไว้ จับไว้นี่จับไว้ จับไว้ จับ โอ้ย จับแน่นจับแน่นน้องจับแน่นจับไว้แน่นน้องจับแน่นนะครับจับขึ้นมามองไปหาแบงค์มาครับแบงค์มีหรือเปล่าวันนี้หามาวันนี้แบงค์มีไหม หามาก็หามาเรียบร้อยวันนี้แบงค์มีหรือเปล่าวันนี้ ชกกับแบบฉากต่อฉากครับชนฉากไปเลยวันนี้นะครับแบงค์มีหรือเปล่านะครับอยู่นะครับอยู่ในวันนี้หามาเรียบร้อยนะครับหมอวันนี้หามาเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับ
รายการต่อไปชุดนี้ก็เป็นรายการครับฝากแบงก์กันในปากจระเข้ท่านผู้ชมรายการนี้ก็เป็นรายการที่นะครับ อันตรายพอสมควรท่านผู้ชมรายการนี้นะครับ นะครับวันนี้แม่หมอแบงค์มีหรือเปล่าวันนี้นะครับโชว์นะครับวันนี้โชว์นะครับแป๊วแววว้าว โอ้พอฝากไหมจ๊ะ ไม่พอท่านผู้ชมนะครับขาดเยอะไหมครับ
เยอะเลยครับ
เยอะเลยท่านผู้ชมนะครับขาดเท่าไหร่
9 ใบ
9 ใบท่านผู้ชมวันนี้นะครับหมอจะบอกว่าขาดอีกเพียง9ใบแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่วันนี้คนนะครับมีกิจเป็นสถานมีใจเป็นสถานท่านผู้ชมวันนี้อยากจะร่วมฝากแบงค์กับน้องจระเข้ท่านผู้ชมวันนี้นะครับเป็นสิริมงคลครับเปรียบเสมือนกับฝากโลกฝากไปก็ไปทิ้งป่าทิ้งเขาก็ทิ้งแม่น้ำปากจระเข้ท่านผู้ชมรายการนี้ เขาจะฝากอย่างไรท่านผู้ชมวันนี้ก็รับจับตาดูให้ดีท่านผู้ชมนะครับ
We're here to start the rise, you know.
ฝนเขี้ยวฝนไปเรื่อยๆครับหมอวันนี้ก็ระมัดระวังวันนี้นะครับ เอาให้นิ่งซะก่อนนะจ๊ะ วันนี้เราจัดกันแบบฉากต่อฉากก็ชนฉากไปเลยท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีการรีเพย์ครับไม่มีการกรอกลับย้อนหลังวันนี้แสดงกันแบบรวดเดียวกันไปเลยท่านผู้ชมนะครับ เรียบร้อยกันแล้วหลังจากนั้นหมอจะวันนี้ก็นะครับ จะนำสตุ้งตังท่านผู้ชมครับมาบอกกล่าวเล่าแกล้งกับพญาชาละวันให้เรียบร้อยท่านผู้ชมนะครับวันนี้ครับสิ่งที่ไม่ดีวันนี้ ปล่อยทิ้งป่าทิ้งเขาทิ้งแม่น้ำคงคากับน้องจระเข้ท่านผู้ชมนะครับ ฝากโลกฝากกับน้องจระเข้วันนี้เรียบร้อยกันแล้วบอกกล่าวเล่าแกล้งกับพญาชาละวันกันด้วยนะครับวันนี้กับหมอจระเข้นะครับ เรียบร้อยกันแล้วจะวางไว้ในปากจระเข้ท่านผู้ชมวันนี้โอ้ยหมอก็พลอยผมตกใจอยู่แล้วเล่นเป็นคนขี้เล่นครับหมอจึงสวัสดีนะครับ วางครับนี่เราจะเหลือไว้อีกหนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์ไว้ฝากกันท่านผู้ชมวันนี้นะครับจะฝากอย่างไรครับพร้อมยังหมอพร้อมกันแล้วพร้อมแล้วฝากไปก็ฝากลงไป นี่ วางไว้เรียบร้อยขอเสียงปรบมือครับวันนี้ปิดปากเรียบร้อยครับ นี่ เรียบร้อยไปแล้วทีนี้น้องจะได้ลงบ่อครับลงบ่อไปเลยวันนี้นะครับ เอาฝากแบงค์กันในปากจระเข้ กัดขึ้นมาแล้วน้องซ้ายเจ้าหายได้เมื่อไหร่ <laughs> ระมัดระวังหมอวันนี้จัดระเบียบเยอะๆจัดระบัดระวังวันนี้จัดระเบียบไปเรียบร้อยนะครับวันนี้เอาให้นิ่งเอาให้นิ่งซะก่อนเอาให้นิ่งซะก่อนนะจ๊ะ กลับมาชมกันต่อกับรายการนี้ เป็นรายการที่สวยงามพอสมควรต้องชมรายการนี้ครับนอนบนหลังจระเข้ต้องชมรายการนี้นะครับถ้าเกิดพลาดกันมามีหวังนะท่านผู้ชมวันนี้ เอวขาดเอวหายทันทีท่านผู้ชมนะ <laughs>
เรียบร้อยยังหมอ เรียบร้อยกันแล้ววันนี้ จะนอนอย่างไรจะนอนแบบไหนวันนี้พร้อมแล้ว นอนไปหมอนอนไป นี่ สวยงาม bye bye นี้โอ้โหใครโบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน action หมอ action ก็ action หน่อยนี่สวยงามครับรายการก็นอนบนหลังจระเข้ท่านผู้ชมรายการนี้นะครับ ก็สวยงามวันนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดพลาดกันมามีหวังเอวขาดนะหมอระมัดระวังหมอเรียบร้อยลุกขึ้นมาอีกครั้งวันนี้ วาง ครับ นี่ สวยงามขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับรอบค่ำท่านผู้ชมที่มาเที่ยวงานวันนี้ครับขอให้ท่านผู้ชมเดินทางกลับบ้านครับจงโชคดีทุกท่านทุกคนสำหรับรอบค่ำคืนนี้นะครับครับขับรถก็ระวังคนครับข้ามถนนก็ระวังรถด้วยสำหรับรอบค่ำคืนนี้ครับขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับครับสวัสดีครับ
ผม tana on tour ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับหมอจระเข้นะครับผม ครับผมสวัสดีครับขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ ครับขออนุญาตอันนี้ที่มาแสดงนี่มามีจระเข้ทั้งหมดกี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
มีจระเข้ทั้งหมด4ตัวนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ฝึกนานไหมครับก่อนที่เราจะแสดงได้ลักษณะนี้นะครับ
ก็ฝึกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อนี่แสดงว่าเพิ่งฝึกอาทิตย์เดียวเนาะ
ครับผม
โอ้แต่ปกติถ้ามาตรฐานเนี่ยเขาจะฝึกนานไหม
ก็นานครับ
โอ้นานอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือ
เป็นบางตัวครับ
อันนี้มันพอเราพอจะทราบไหมว่าเป็นจระเข้พันธุ์อะไรครับที่เรามาใช้ฝึกนะครับ
เป็นพันธุ์น้ำจืดครับ
เป็นจระเข้น้ำจืดเนาะอ๋อครับอันนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
ครับน้ำจืด ประมาณ5 ปีครับ
อ๋ออันนี้จระเข้5 ปีนะครับเนาะอ๋อ
ครับผม
อันนี้ก็คือขออนุญาตสอบถามก็คือเป็นคณะอะไรแล้วก็มาจากจังหวัดไหนนะครับขออนุญาตสอบถามหน่อย
นะ สืบสานตำนานชาละวันครับ
อ๋อเป็นสืบสานตำนานชาละวันนะครับเนาะ
ครับผมมา
อืม
จากชัยภูมิครับ
จากชัยภูมิใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับเนาะท่านขออนุญาตทราบชื่อหน่อยได้ไหมครับ
ผมกิติภูมิวีระแพทย์ครับ
คุณกิติภูมินะครับเป็นหมอจระเข้นะครับผมก็อนุญาตให้เรามาถ่ายทำในคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็เข้ามาในบ่อจระเข้เลยนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามคลิปนี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ